คิดยิ่งไม่เข้าใจ โน ทำไมต้องรักคนนี้ฉันก็ไม่รู้อยู่มาเป็น
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับแนวทางการเล่นโซโล่นะครับเพลงทำไมต้องคนนี้ Why Are You นะครับของพี่วง MEAN นะครับ เพลงนี้เนี่ยฟังครั้งแรกก็คือติดหูเลยสำหรับท่อนโซโล่นี่ชอบมากนะครับก็คือ มีคนอยากให้โซโล่ให้สอนโซโล่นะครับก็คือ เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับไม่ให้เสียเวลาสำหรับเพลงนี้เนี่ย จะ อยู่ในคีย์ G นะครับ G major นะครับก็จะเล่นเริ่มที่ตรงนี้นะครับ ครับ สาย7นะครับเอ้ยสาย7เนี่ยมาเริ่มมาก็ผิดเลยเล่นมุกนะครับ <laughs> สาย1นะครับสาย1ช่อง7นะครับ แล้วก็สาย8ช่อง สาย8อีกแล้วสาย8นั้นมันรถเมล์หรือเปล่าพามๆนะครับอันนี้นะครับสาย1นะครับ ช่อง7ช่อง8นะครับ สไลด์มาที่ช่อง10นะครับ จะได้เป็นนี้ตื้อตื้อตื้อนะครับ จากนั้นช่อง10เล่นเหมือนเดิมนะครับ ช่อง10เราจะเป็น ตื้อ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 เนี่ยครับ ตื้อตื้อตื้ออย่างนี้นะครับตื้อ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  แล้วก็ช่อง7นะครับ แล้วก็สไลด์ช่อง10ไป12ครับ แล้วก็กลับมาช่อง10จะเป็นสำเนียงนี้ครับ นะครับ ก็ได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ2นะครับสาย1แล้วก็สไลด์จาก12สาย2นะครับกลับมาช่อง10สาย2แล้วก็จะได้สำเนียงนี้จากนั้นก็เป็นช่อง8สาย2ครับ แล้วก็สไลด์จาก10ไป12เหมือนเดิม แล้วก็กลับมาช่อง8 2ที จะเป็นงี้นะครับ ไม่ยากแล้วนะครับแล้วก็เป็นท่อนต่อไปนะครับ โอเคท่อนนี้นะครับก็เริ่มที่ช่อง7สาย2นะครับ ช่อง8สาย2ครับ ช่อง7สาย2เหมือนเดิม แล้วก็ช่อง9สาย3แล้วก็ช่อง7นะครับสาย2แล้วก็ช่อง7สาย3ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งในเพลงเนี่ยจะเล่นเป็นจังหวะนี้ครับ ตรงนี้เนี่ย จะเป็นโน้ตที่สั้นๆนะครับไม่ได้ทิ้งแค่ยาวอย่าง นะครับจะเป็น อย่างนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นก็ ก็จะมีการเล่นที่สาย3ช่อง9เพื่อจะส่งโน้ต ไป อย่างนี้นะครับ แล้วก็สไลด์จากช่อง9สาย4มาที่ช่อง7สาย4นะครับแล้วก็ช่อง5สาย4ช่อง7สาย4ช่อง5สาย4แล้วก็สไลด์จากช่อง7ไปช่อง9จะเป็นอย่างนี้ครับ ประมาณนี้นะครับก็ลองฟังดูนะครับฟังช้าๆดูก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเล่นที่สาย3นะครับช่อง7 3แล้วสไลด์ไป9นะครับแล้วก็ช่อง10สาย2นะครับ อย่างนี้นะครับตึดตืดตึดตืดตึดตืดตึด ตรงนี้ก็จะมีสไลด์ไปช่อง12สาย2นะครับ แล้วก็เหมือนเดิม จะมี13กับ12สาย2เข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมา ท่อนต่อไปแล้วนะครับ เป็นท่อนสุดท้ายซึ่งตรงนี้นะจะถือว่ายากไหมก็ถ้า ควบคุมมือขวาได้แล้วก็อาจจะไม่ยากนะครับตรงนี้จะใช้เทคนิค Open String นะครับก็คือการเล่นสายเปล่าอย่างนี้นะครับ มาด้วยนะครับคือจะเป็นสาย1นะครับ จะเริ่มที่ช่องเดี๋ยวเราบอกโน้ตก่อนนะครับโน้ตจะเป็นช่องนี้ นะครับก็จะเป็นช่อง12นะครับช่อง10ครับ ช่อง8ครับ ช่อง7ครับ ช่อง5ครับ ช่อง3แล้วก็ช่อง5 7 8 10 12 14และ15เป็นโน้ตจบนะครับแต่ละโน้ตเนี่ยเราจะคั่นด้วยสายเปิดหรือสายเปล่าที่เราพูดถึงนั่นเองนะครับเช่นนี้นะครับ ก็จะเป็น1โน้ตแล้วก็คั่นด้วยสายเปล่า2โน้ตนะครับ โอเคตรงนี้อาจจะคั่นด้วย1ตัวนะครับเพราะว่าโน้ตมันติดกัน แค่นี้เองนะครับก็ลองไปฝึกช้าๆดูได้นะครับ ครับเวลาเล่นรวมแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นะครับก็ลองดูนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม